สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปนะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะ ดอกนี้จะมีทั้งหมด เก้า กลีบด้วยกัน แต่ว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านก็สามารถปรับจำนวนกลีบได้ตามความเหมาะสมนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ลายก็จะออกมาคล้ายกัน ส่วนด้านหน้า แต่ว่าคลิปนี้พี่อ้อไม่ได้สาธิตวิธีการต่อดอกนะ ถ้าใครจะต่อดอกก็ต่อตามนี้เลย สองมุมแบบนี้นะ ลองนำไปปรับใช้กันดูลายนี้ไม่ยาก ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆสามารถถักตามได้ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น สิบแปด ตัวนี้เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ส่วนเข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้เบอร์เจ็ดหรือว่า ศูนย์จุดเก้าห้า มิลนะ ตัวนี้เป็นของทิวลิปเจแปนสีเงิน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของไหมที่พี่ๆน้องๆใช้ในการถักชิ้นงานนะ ลองปรับเข็มให้เหมาะสมกับประเภทและชนิดของไหมและน้ำหนักมือของตัวท่านเองนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะ พี่อ้อจะขึ้นต้นโดยการถักโซ่ทั้งหมด สิบสอง หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้โซ่ สิบสอง หลักแล้ว เราก็เลื่อนห่วงที่โซ่หลักแรกนะ แถวต่อไปเราถักด้วยโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะถักฟักธรรมดาหรือว่า single crochet ทั้งหมด สิบแปด ครั้งในช่องนี้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ขอโทษจ้ะ สิบห้าแล้วเนาะ สิบหก สิบเจ็ด ถ้าแน่นเกินไปเราก็ ขยับได้นะ สิบแปด ได้สิบแปดแล้ว เราก็เลื่อนโซ่มาหลักที่ เราขึ้นต้นไว้ ก็จะได้แบบนี้ แถวต่อไป ถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะถัก single crochet ทุกหลักตลอดทั้งแถว แบบนี้นะ ถักจนครบแถวเลยนะ พี่อ้อถักมาจนครบแถวแล้วนะ เราก็เลื่อนโซ่มาที่หลักนี้นะ แถวต่อไปนะจ๊ะ เราขึ้นด้วยโซ่สิบเอ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต่อด้วยพันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ลงที่หลักนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อด้วยโซ่หก แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ข้ามมาหนึ่งหลักนะ ก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ข้ามหนึ่งหลัก ถักเหมือนเดิม ถักแบบนี้จนจบแถวเราจะได้ทั้งหมดเก้าช่องแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะ ถักโซ่หกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาที่โซ่หลักที่ห้า แล้วก็ดึงไหมออกมา จบแถวแบบนี้นะ แถวต่อไปถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก ฟักธรรมดาหรือว่า single crochet ในช่องนี้นะ ทั้งหมดแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าแล้วนะ หลักที่หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สาม พอดีมีปลายไหมเหลือตรงนี้เดี๋ยวค่อยเก็บนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทุกช่องนะ เราจะถักด้วย single crochet แปดครั้งด้วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือช่องสุดท้ายนะ เราก็เหมือนเดิมถักด้วย single crochet ทั้งหมดแปดครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็เลื่อน มาที่โซ่หลักแรกที่เราขึ้นต้น จบแถวนี้แล้วนะ แถวถัดไป เราถักด้วยโซ่สิบเอ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต่อไปถัก treble crochet ทั้งหมดหกหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักสุดท้ายนะ หลักที่หก เราจะเหลือห่วงอยู่บนมือทั้งหมดเจ็ดห่วงแบบนี้นะ ต่อไปเราก็ดึงไหมผ่านออกมา เหลือสองห่วงสุดท้าย ดึงไหมผ่านออกมาอีกหนึ่งครั้ง ต่อไปถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้โซ่หกแล้ว ถัก treble crochet หรือว่าพอสองคอ ลงที่หลักนี้นะ ถักโซ่หก แล้วเราก็เริ่มถักกลีบที่สอง ถักด้วยหก treble crochet หรือว่าพอสองคอหกครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกันนั่นเอง ถักเหมือนเดิมนะ หลักที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักสุดท้าย หลักที่หกนะ สังเกตว่าเราจะเหลือห่วงอยู่บนมือทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด ห่วงนะ แล้วเราก็ดึงไหมผ่านออกมา ให้เหลือไว้สองห่วงสุดท้าย ดึงไหมผ่านออกมาอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หก พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ลงที่หลักกลางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกกลีบนะ ทั้งแถวเลยเราจะถักเหมือนเดิมแบบนี้นะ แถวนี้พี่อ้อถักมาจนรอบแถวแล้วนะ สอง สี่ หก แปด เราจะได้ทั้งหมดเก้ากลีบ จบด้วยโซ่หก โซ่หกเสร็จแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับโซ่มาหลักที่ห้า แล้วก็เลื่อนไหมออกมา แล้วก็จะได้แบบนี้ ถัก single crochet ลงในช่องแรกนี้นะ ทั้งหมดเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อด้วยโซ่สี่ พี่อ้อจับเข็มไม่ถนัด ขอเปลี่ยนวิธีการจับเข็ม แล้วก็เลื่อนห่วงที่หลักนี้นะ จะได้ปุ่มเล็กๆแบบนี้ แล้วช่องถัดไป ถักด้วย single crochet ทั้งหมด เจ็ดครั้งเหมือนเดิมนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อด้วย single crochet เจ็ดครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักโซ่สี่ แล้วก็เลื่อนห่วงที่หลักนี้นะ ต่อด้วย single crochet เหมือนเดิมเจ็ดครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลักษณะของลายที่ได้แถวสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะ แถวนี้ไม่ยากนะ จุดไหนที่ดูไม่ทันกดหยุดก่อนนะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้ เราก็จะถักเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะ จนจบแถว พี่อ้อก็ถักมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เลื่อนห่วงจุดนี้นะ ถัก single crochet ในช่องสุดท้ายเนี่ย เจ็ดครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เลื่อนมาที่โซ่หลักแรกหลักที่เราขึ้นต้นนะ ล็อกด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมออก เราก็จะได้แบบนี้นะใครที่ไม่ถนัดใช้เข็มโครเชต์ก็ใช้เข็มก็ติดก็ได้นะ เก็บไว้ด้านหลัง เก็บแบบไหนก็ได้นะ แต่ขออย่าให้ปลายไหมหลุดออกมาเท่านั้นเองเก็บจะเก็บไปตามแนวโซ่ตรงนี้ก็ได้หรือจะสอดเข้าไปบริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่ความสะดวกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลายนี้ไม่ยากเนาะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านสามารถถักตามได้นะ ใช้เวลาถักไม่นาน ลองนำไปปรับใช้กันนะ ไม่ว่าจะต่อเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆ หรือจะต่อเป็นเสื้อก็ได้ ลองปรับใช้กันดูนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอด สำหรับพี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันความรู้แบบนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า